สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาครับพี่น้องวันนี้วันพฤหัส 13 มิถุนายน 2024 นะครับวันนี้ระลึกถึงนักบุญ ที่มีชื่อเสียงท่านหนึ่งแล้วก็ทราบดีนักบุญอันตนแห่งปาดัวพระสงฆ์และนักปราชญ์ของพระศาสนจักรนะครับชีวิตของท่านนักบุญอันตนนั้นก็เป็นที่น่าสนใจและก็ในประเทศไทยของเราก็รู้จักกันดีนะครับที่เวลานี้กำลังจะเสกวัดใหม่วัดที่สร้างใหม่นะนักบุญอันตนที่มิสังราชบุรีที่กำลังจะเสกอยู่นะครับในวันที่ 8 ที่อะไรนั่นก็เสกนะครับสร้างใหม่แล้วประวัติของท่านนะครับท่านมีชีวิตอยู่ในระหว่างปี 1195 ถึง 1231 นะครับก็อายุก็ยาวพอสมควรนะครับก็ประมาณ 40-50 ปี 50 ปี 60 ปีได้ประมาณนะครับท่านมีประวัติดังนี้ก็บอกว่าเฟร์นันโดเดบูเยสอีตาเวอิราเกิดที่กรุงลิสบอนในประเทศโปรตุเกสต่อมาได้บวชเป็นพระสงฆ์และได้เข้าบวชในคณะนักบุญออกุสติน แต่ว่าต่อมารู้สึกท่านได้รู้สึกทึ่งมากในอุดมการณ์ของพวกนักบวชคณะฟรังซิสกัน เพราะท่านได้แลเห็นศพของมรสักขีที่เป็นนักบวชคณะฟรังซิสกันพวกแรกของประเทศโมร็อกโก 5 คนด้วยกันท่านจึงตัดสินใจเข้าเป็น นักบวชฟรังซิสกันและประจำอยู่ที่อารามนักบุญอันโตนิโอแห่งเมืองโคอิมบราและได้รับนามว่าอันโตนิอุสเนื่องจากอันโตนิโออยากจะเป็นมรณสักขีกับเขาบ้างจึงต้องการไปแพร่ธรรมในท่ามกลางบรรดาชาวอิสลามทางตอนเหนือของทวีปแอฟริกาแต่ความเจ็บไข้ทำให้ท่านไปไม่ถึงจุดหมายเรือที่ท่านโดยสารไปต้องกลับมาจอดและขึ้นบกที่เกาะซิซิลีเพราะโดนพายุหนักเมื่อกลับถึงประเทศอิตาลีท่านได้ออกไปประกาศพระสารทั่วประเทศอิตาลีในปี 1221 ท่านได้เข้าร่วมประชุมใหญ่ของคณะปอซิอุนโกลาและได้มีโอกาสพบกับนักบุญฟรังซิสอาซีซีท่านทำให้คนเป็นอันมากกลับใจได้เทศ ต่อต้านพวกเฮเรติกในประเทศอิตาลีและฝรั่งเศส และในระหว่างเทศกาลมหาพรตปี 1231 ท่านได้เทศสอนเกี่ยวกับเรื่องของสังคมเป็นต้นความยุติธรรมทางสังคมซึ่งถือว่าเป็นจุดสุดยอดของการเทศของท่าน ท่านสิ้นใจในเดือนมิถุนายนในปีเดียวกันนั้นที่ตำบลอาเซลาในจังหวัดปาดัวขณะที่มีอายุเพียง 36 ปีเท่านั้นท่านก็เป็นนักบวชฟรังซิสกันคนแรกที่ได้สอนเทววิทยา เราจะเห็นว่าในบทเขียนและคำเทศสอนต่างๆของท่านนั้นท่านมักจะอ้างอิงข้อความพระคัมภีร์อยู่เสมอๆดังนั้นในปี 1946 พระสันตะปาปาปิโอที่ 12 ได้ให้เกียรติท่านโดยแต่งตั้งให้ท่านเป็นนักปราชญ์พระศาสนจักรการเคารพให้เกียรติท่านนั้นดูเหมือนว่าจะแพร่หลายที่สุดองค์หนึ่งในประวัติศาสตร์พระศาสนจักรได้รับการแต่งตั้งให้เป็นนักบุญหลังจากที่สิ้นใจได้เพียงปีเดียวเท่านั้นนะครับก็เป็นหายากนะตายปีเดียวแล้วก็ได้เป็นนักบุญนะครับนักบุญอันโตนแห่งปาดัวเนี่ยก็มีชีวิตอยู่ปี36 ปีก็ยังหนุ่มอยู่นะยังหนุ่มได้ใช้ชีวิตเลื่อมใสเห็นคนเห็นมรณสักขีที่ตายเนี่ยที่โมร็อกโกเนี่ยเป็นมรณสักขีเขาก็อยากเป็นมรณสักขีบ้างก็เทศสอนแล้วก็จะเป็นไปแพร่ธรรมที่แอฟริกาเพื่อจะได้หวังว่าจะถูก ให้เป็นมรณสักขีถูกฆ่าถูกอะไรอย่างนี้แต่ว่าพระเป็นเจ้าก็มีแผนการท่านก็ไม่สามารถจะเดินทางไปถึงได้ต้องกลับมาที่กรุงโรม และที่กรุงโรมนี่เองท่านก็เทศสอนไปทั่วประเทศ เทศสอนใช้พละกำลังที่มีอยู่เทศสอนทำหน้าที่ของท่านอย่างเต็มที่แล้วก็ได้เป็นนักปราชญ์ของพระศาสนจักรด้วยภายหลังนักบุญพระสันตะปาปิโอ 12 ก็แต่งตั้งท่านเป็นนักปราชญ์พระศาสนจักรและที่สำคัญที่เราเห็นในวันนี้ก็คือท่านได้รับแต่งตั้งให้เป็นนักบุญนั้นหลังจากที่สิ้นใจเพียงปีเดียวเท่านั้นนะครับหายากนะตายเป็นปีเดียวเท่านั้นของเราสมัยนี้สมัยปัจจุบันยุคของเราเนี่ย ก็รู้สึกเป็นนักบุญเร็วๆก็คือที่เร็วๆก็คือคุณแม่เทเรซาใช่ไหมแห่งกัลกัตตาท่านก็เป็นนักบุญนะครับในวันนี้จึงบอกว่าขอให้ความศรัทธาภักดีของเราที่มีต่อท่านนักบุญ อันโตนแห่งปาดัวเนี่ยจงช่วยเราให้ใกล้ชิดพระเยซูเจ้ามากขึ้นนะครับแล้วก็ขอให้เรารู้จักและเห็นโฉมหน้าของพระเยซูเจ้าบรรดานักบุญในแต่ศตวรรษขอให้เราตระหนักว่าบรรดานักบุญนั้นก็เป็นพี่น้องของเราที่คอยใจใส่ห่วงใยเราเสมอ แล้วก็ขอพฤติกรรมและจิตอารมณ์ของบรรดานักบุญนั้นช่วยเรา ให้โน้มน้าวเราให้เจริญชีวิตตามจิตอารมณ์ของพระวรสารนะครับแบบอย่างของท่านก็เป็นอย่างนี้นักบุญอันโตนแห่งปาดัวนั้นก็มีชื่อเสียงนะครับก็เขาบอกว่าเวลาที่ใครทำของหายหรือลาลืมของไว้ที่นู่นที่นั่นอะไรจำไม่ได้เขาบอกให้สวดขอนักบุญ อันตนแล้วก็ประเดี๋ยวก็จะหาเจออะไรอย่างนี้แล้วก็เป็นความ เชื่อของบรรดาพี่น้องที่เป็นคาทอลิกนะครับเพราะฉะนั้นที่วัดนักบุญอันตน โคกพุทธดอยที่จังหวัดราชบุรีเนี่ยก็สร้างวัดใหม่แล้วเนี่ยใหม่สวยงามนะครับเป็นวัดสมัยใหม่และวัดแล้วก็ใหญ่ด้วยนะครับ ก็เป็นโอกาสที่เราก็เห็นว่ามีคนไปที่นั่นมากมายสวดภาวนานะมีการไปทำบุญมีการไป วอนขอสิ่งต่างๆจากพระเป็นเจ้าโดยผ่านทางนักบุญอันตนนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องขอให้เราได้เลียนแบบอย่างของท่านในการ ร้อนรนในการเป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์ในชีวิตของเราในแต่ละวันและก็ทำให้แบบอย่างของบรรดานักบุญต่างๆนั้นจะได้ เกิดคุณค่ามีประโยชน์สำหรับเราและทำให้เราทุกคนนั้นจะได้สามารถเลียนแบบอย่าง ของท่านเหล่านั้นอย่างจริงจังเพื่อสักวันหนึ่งเราก็จะสามารถที่จะมีชีวิตและเป็นหนึ่งเดียวกับท่านทั้งหลายเหล่านั้นได้สักวันหนึ่งนะครับที่เราจะต้องจากโลกนี้ไป ขอพระพรของพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตหลั่งลงมายังท่านทั้งหลายและดำรงอยู่เสมอเถิด